โยโยโยบ่าย2โมงตรงเจอกับคลึงเน้นทีมเดียวสวัสดีแฟนคลึงลูกหนังทุกช่องทางเจอแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจทีมงานนะครับก่อนอื่นฝาก VIP KLN ในช่องคอมเมนต์เหมือนเดิมครับตอนนี้ฟุตบอลกำลังกลับมาเข้มข้นแล้วนะครับอ้าวค่ำคืนวันศุกร์คลึงเน้นทีมเดียวครับที่จะเลือกเกมเวลาตี 2ตรงฟุตบอลลีกโรมาเนียนะครับนัดที่ 3 ของฤดูกาลสเตอัวบูคาเรสต์อันดับ 10 จะเปิดบ้านเจอกับโอเตลุนอันดับ 5 สเตอัวเนี่ยมี 2 แต้มจากการเสมอ 2 นัดรวดเกมล่าสุดบุกเสมอกับสโลโบเซียมา 2-2 นะครับอิเลียสชาลาลัมปุสกุนซือชาวไซปรัสมีผู้เล่นแกมหลักอย่างโจคิมดาร่าคุมเกมรับตรงกลางมีมิไฮลิซานดูกับมาริอุสลาลุสเตฟาเนสกูนะครับ3แนวรุกเป็นอเล็กซานเดอร์มูซี่ดาริอุสโอลาลูกองหน้าเป็นดานิเอลโปป้ากองหน้าตัวเก่งนะครับเจอกับโอเตลุนมี 4 แต้มจากการชนะ 1 เสมอ 1 เกมล่าสุดเปิดบ้านเสมอกับฟารุนคอแซนต้ามา 0-0 นะครับโดริเนลมุนเตนูกุนซือครับก็มีผู้เล่นแดนกลางอย่างซามูเอลเตเลสอาเดียโรเปสแนวรุกก็นำโดยเซฟานโปเดียสตูเนสคูนะครับมีมาเซลเฟรเดริกกองหน้าเป็นอเล็กซานดูป๊อปกองหน้าตัวเก่งนะครับเจอกันฤดูกาลที่แล้วค่อนข้างแปลกทีมไหนเล่นในบ้านทีมนั้นแพ้ครับเซอัวบุกชนะ 2-0 โอเตลุนก็บุกชนะ 2-0 คู่นี้ก่อนเกมเซอัวบูคาเรสต์เป็นต่อแน่ครับดูแล้วยักษ์ใหญ่อย่างเซอัวน่าจะชนะสักทีนะครับหลังจากเสมอมา 2 เกมครับวัดใจเซอัวบูคาเรสต์ครับพี่เจตมองว่าผู้เล่นอย่างดานิเอลโปป้ามูซี่โอลาลูยังอยู่นะครับประตูแรกมาไวไหลแน่เซอัวบูคาเรสต์จะเปิดบ้านชนะแน่ๆอย่างน้อย 1 ประตูและอาจจะมากกว่านั้นนะครับให้เชียร์เซอัวบูคาเรสต์เป็นคลึงเน้นทีมเดียวประจำค่ำคืนวันนี้ครับขอทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย